สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมบุญรักษ์ คลองมิ่งนะครับไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์ม ช่วงนี้ตีสี่กว่าๆครับท่านดูหน้าตากันเลยกัน <laughs> ไม่น่าดูเลยเอาไม่ให้ดูแล้วดูไส้เดือนดีกว่าครับ เนี่ยทำแปลงครับผมอย่างที่ผมนำเรียนเนาะ ทำแปลงเล็กๆนี่ขนาดนี้ก็ เจ็ดสิบนะครับกว้างเจ็ดสิบยาวเก้าสิบห้าสูงสิบเซนติเมตรนะครับ ก็จะเอาไส้เดือนมาปล่อยละทีนี้นี่ ได้ทั้งหมดหกแปลงเล็กๆนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่สิบ ห้าเนาะ สิบห้าตุลาคมนะครับพรุ่งนี้หวยออกด้วยนี่ โอเคนะครับอ้าวเดี๋ยวไปดูไส้เดือนครับพี่น้อง ไส้เดือนครับ ก็จะเน้น เอ เอฟ นะครับแต่ก็ยังมีตัวน้อยๆพวกนี้มาเนี่ยครับนี่นี่นี่ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยนะ ไส้เดือนแดงๆนี่มาก็เอาออกมาซะ เนาะเอาออกมาไว้ข้างนอกนะครับไว้ตรงนี้แหละ เราก็จะแต่ตัวใหญ่เนาะ เอาแต่ เอ เอฟ ลงปล่อย นะเอา เอ เอฟ ลงปล่อยนะครับเอา เอ เอฟ ลงปล่อย ก็จะมี ไส้เดือนอีกสายพันธุ์หนึ่งมาปะปนอยู่มั่งนะก็ไม่เป็นไร ค่อยเอาออกแล้วกันนี่อย่างเงี้ยเราจับออกได้ครับจับออกได้แล้วไปปล่อยอีกที่หนึ่ง เอามาดูกระมังนี้บ้างครับกระมังนี้เป็นไงมีตัวเล็กไหม อ๋อตอนนี้ตัวใหญ่ค่อนข้างเยอะอ่ามีตัวเล็กเหมือนกันตัวเล็กก็จะจับอย่างเงี้ยครับเนี่ยเขาจะจับกันเป็นก้อนๆนะครับ จับกันเป็นก้อนออกมา อาจจะมีตัวใหญ่ติดไปบ้างก็ไม่เป็นไร นะครับ นี่เห็นไหมครับครับ นี่เห็นไหมครับนะครับอ่าเราทีนี้จะไปปล่อยแล้วพี่น้อง จะไปปล่อยแล้วครับดูตัวเล็กที่จับออกมาที่อยู่ตรงไหนอยู่นี่นะก็จะไปปล่อยอีกจุดหนึ่งนะครับ นะอีกจุดหนึ่ง โอ้ยไม่เห็นเลย อ่ะพอมองเห็นไหมครับ เอาสมมุติว่าเห็นเนาะ นะครับสมมติว่ามองเห็นนี่ปล่อยอย่างนี้เลยครับนี่ นี่ครับว่ามองเห็นเนาะ ปล่อยเลยปล่อยเลย สองสามกรัมก็พอแล้วอ่า ทีนี้มาตรงนี้นะครับ อันนี้เทเลยครับให้หมดไปเลย นี่ อย่างนี้เลยครับนี่สมมติมองเห็นเนาะ เข้าไปนะครับถ้าไม่ค่อยชัดมันไม่ชัดจริงๆเลย นี่นี่นี่เอาละครับ นี่แค่นี้แหละง่ายๆอ่ามองในภาพรวมสูงสูงกันแล้วกันมุมสูงนะครับมุมสูง มุมสูงนะครับ ตอนนี้ปล่อยไปแล้ว สี่ สาม แล้วก็สี่นะอีกสองเดี๋ยวมาปล่อย แค่นี้ก่อนนะครับมันไม่ชัด <laughs> ขอบพระคุณมากครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้าครับผมสวัสดีครับ